เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉัน
แน่นครับผมมื้อนี้เฮากะ มากับปาท๋องโก๋ สว่างงุมซาวนะครับมื้อนี้เขาจะไปใส่ปุ๋ยมันคือเก่าครับแต่ว่า ก่อนเขาจะไปใส่ปุ๋ยมันเขาต้องไปซื้อปุ๋ยมันก่อนปุ๋ยไอ้มาใส่มันก่อนเนาะ หากมื้อนี้เขากับมีผู้ขับรถให้ครับนี่ครับ อ่าโคกสุดหล่อครับข้างหลังครับอันเฮามือมือแบกเข้ามือแบกเข้าอ่าไอ้อดีศรครับอดีศรเอ้ยว่าต้องห่วงครับผม แล้วก็เฮาก็ที่ไปใส่ปุ๋ยมันครับมื้อนี้บรรยากาศกับฝนตกกันหน่อยครับแต่ก่อนจะใส่ ปุ๋ยมันเขาต้องไปซื้อปุ๋ยก่อนนะครับเนาะ อ่ะไปครับผมบ๊ายบาย ครับตอนนี้บรรยากาศเขากำลังจะเดินทางไปครับ จะไปซื้อปุ๋ยครับผมฝนก็ตกครับหน่อยๆครับ อีกจะน้อยเขาก็จะไปถึงร้านปุ๋ยแล้วครับ ครับตอนนี้เขากลับมาฮอดในเมืองแล้วครับก็จะฮอดร้านปุ๋ยแล้วครับ โอ้ยบรรยากาศคือที่อยากนอนนะมึง นี่ครับคนครับครับผมเอา บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้หาเรื่องกินเหล้าว่าทำไม <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้ มาเลยครับปุ๋ยเฮาเอาไปถ่ายครับผม โอเคครับ หลังจากเขาได้ปุ๋ยแล้วครับไปครับบาทนี้เขาไป ใส่ปุ๋ยมันต่อครับบาทนี้ อ่าทั้งหมด เก้าสอบครับผม นะครับ หลังจากซื้อปุ๋ยมาบาทนี้เขาก็มาเริ่ม ใส่กันนะครับที่นี่ เริ่มแบ่งนะครับแต่ว่าพวกนี้เขาเขายาก็แล้วครับเอ้ยเบาลูก <laughs>
เอฟ ซี ป้ายางเด้อ
เออ <laughs> ใส่มัน
มา ว่านปุ๋ยช่วยกันแน่
เออคือว่าบักลูกว่ะเออทีมงานครับทีมงาน นี่เดี๋ยวพูดจะจอยครับทีมงานถอย เริ่มใส่แล้วเริ่มตัก ครับ มื่อนี้เขาใส่มันครับสูตรสิบห้าสิบห้านะครับเพราะว่า ไอ้ฝนไม่ค่อยดีครับปีนี้แห้งแล้งก็ได้ต้องใส่สูตรสูตรนี้นะครับ โอเคครับเขาจะเริ่มใส่กันแล้วครับที่นี่ อันนี้บาวลูกเขาทำการเฮ็ดอุปกรณ์ครับ บาวลูกบาวลูกบังด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นไงครับขั้นเฮาใส่มันมื้อนี้ขึ้นว่าสิแล้วครับมื้อนี้
มันกัดโอ้ยมันมันผมนี่ เจ้ากว่าไรครับผม อยู่ข้างใต้ก็มี
ขึ้น ขึ้นน่ะ
โอ้มึง
มือโปของเฮาครับนี่บาวลูกครับบาวลูกอืม
ครับขอ เอฟ ซี เลยเนอะ
อืม
วัดบ้านปุ๋ยซอยแน่
ว่าอยู่ไสครับพี่กัดครับครับ
พิกัดอยู่ มันอยู่ของดอนม่วงหรือบ้านดงวะ ดอนม่วงครับ
มาเดินวงเอออันนี้ก็บาวโคกครับนี่บาวโคกครับแผนกแปรครับไม่ต้องห่วง
อืมขับรถ
อืม บานนี้เขาก็จะมาใส่ปุ๋ยปุ๋ยมันครับตัวนี้สูตรสิบห้าสิบห้าครับ ยี่ห้อยังก็ยาวห้านะครับขอตอนเป็นสูตรครับใส่โหลดเฮางามคือเก่า อืม
แต่เขาบอก
เออโอ้เอ็มร้อยเปิดแล้วประเดี๋ยวนี้
โอ้ยเปิดแล้วจะกินพร้อมเลยนี่
โอ้อันกินเพื่อยังครับนี่
กินกินเพื่อแซ่บ
<laughs> วันนี้ยังเนาะ
ครับ
โอ้โอเคครับเดี๋ยว
กินไปก็
ครับเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ป่ะครับ
แงนพร้อม
เกิดมาแท่งอย่างเดียว
แหงอย่างเดียว
โอ้ แผนกแท่งครับ อันนี้ แผนกหยอดครับนี่ เริ่มใส่ครับ อันนี้เขาก็เฮ็ดบ่ยากครับแบบ ครับเสียบแล้วก็ใส่หลุมใส่หลุมเลยครับง่ายๆครับง่ายๆอันดากนี่กระถอยนะครับดาก เออ มาเขากล่องแล้ว เออเขาทาแข็งขันครับแข็งขัน ครับอันนี้ก็มือโปเข้าครับโปดีวะ โอ้โปคักดีวะ ถือมีดถือผ้าไปในย่านเนาะมาใส่ปุ๋ยนี่โอ้ ครับผมหลังจากใส่ปุ๋ยมันแล้วครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผม ตายังเขียดครับผมนี่เอาเบิ้งเบิ้งผู้สาวเขาครับผู้สาวใส่ปุ๋ยมันครับเป็นไงครับใส่ปุ๋ยมือนี่
ซิวๆจ้า
เออ
สบาย
สบายสบายเอาเถอะเออเป็นไงครับสายเสียบเขาครับผม
โอ้ยสบายครับ ไปอยากเสียบเรียกได้ครับลูกดอนม่วง
คุณเนย ครับ นี่แหละครับ ผลงานผมผู้สาวครับผมขยันครับผมสมัยนี้หายากนะครับเด้ออ่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ติดตามน้ำเด้อครับเด้อ